สวัสดีครับอ่ามาดิวครับ วันนี้มา พบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดรถไฟนะ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์วันนี้มาหาหาข้าวกิน ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว เพิ่งออกมาจากบ้านเมื่อกี้ อ่าหกโมงนิดๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินกันข้างใน เราได้ร้านแล้ว อันนี้ร้านร้านใหม่ ชื่อร้านลุงแว่น
มาแล้วนั่น
นี่นี่เอาอันนี้ เพราะว่าถ้าเราสั่งสามอย่างเนี่ยมันจะประหยัด สมมุติเราสั่งอันนี้สามอย่างปึ๊บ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 มันจะแพงกว่า น่าจะแพงกว่าห้าสิบบาท นี่ของเราเล้ง เล้งคืออันนี้ อันนี้มันไซส์ไหนครับเนี่ย อันนี้
ไซส์ S ค่ะ
ไซส์ M ใช่ไหม
S S
S S S ร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ๋อ มันประหยัดห้าสิบบาทเนี่ย อันนี้ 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 โอเค
ไข่เจียวห้าสิบบาท
เออ ก็ ก็แสดงว่าไม่ได้ประหยัดอะไร ใช่ไหม
ก็เท่ากัน
เออก็เท่ากัน
แค่เขาเอามาเป็นเซตเฉย
อ๋อ แค่มาเป็นเซตเฉยๆ หรือจะเปลี่ยนจากไก่เป็นหมูเหรอ
ค่ะ
เออ อัน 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 เอาอันนี้ดีกว่า เอาไก่ ไอเอาหมู หมู หมูทอดนี้
เปลี่ยนจาก
ไก่เป็นหมู ข้าวเปล่าสอง แค่นั้นแหละ
เอาเครื่องดื่มไหม เครื่องดื่มไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
นี่แล้วก็เราได้ตัว ลูกชิ้น ในตำนานอีกแล้ว กินทุกรอบเลยอันนี้ ไปที่ไหนกินทุกรอบเลย อันนี้มันมีสามไซส์เมื่อกี้ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อันนี้สามสิบบาทนะ อืม เออ จานนี้ อร่อย อร่อยมากเลยอันนี้ ไม่รู้เขาใช้ยี่ห้ออะไรแต่ว่ามันมันกรอบดี อืม เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะ นี่กับข้าวเรามาแล้ว อันนี้หมูทอด อันนี้เล้ง อันนี้ไก่เจียว อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ ร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยยี่ นี่เก้าสิบบาท สิบบาท รวมเป็น เดี๋ยวมาดูบินอีกทีหนึ่ง นี่
ของเราพิเศษประมาณสามร้อยได้ เองมีซอสด้วยนะถ้าเองจะบีบซอสราด
เดี๋ยวเราได้เวลามากินข้าวกันนะครับ
ซอสเดี๋ยวจะราดไหม
เดี๋ยวชิมเล้งก่อน โอ้เล้งกระดูกใหญ่มากเลยนะ ค่อยมาสองกระดูก อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวอยู่ นี่ไข่เจียว อืม เล้งเปรี้ยว กำลังดี อืม นี่หมูสามชั้นทอด เป็นน้ำจิ้มมะขาม เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินกันอีก นี่ อ่า อิ่ม เนี่ยนี่อ๋อให้หน่อยได้ไหมใส่มีกล่องใส่ไหม โอเค เรียบร้อยสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะชื่อร้านลุงแว่น นี่อันนี้ร้านลุงแว่นนะ นี่ร้าน มันจะมีสองฝั่งนะอยู่ฝั่งนี้ด้วย เนี่ย นั่งได้สองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็นั่งฝั่งนี้นะ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกันต่อ นี่อันนี้โซนด้านหลังนะโซนด้านหลังส่วนมากก็จะเป็นของวินเทจนะครับ เนี่ย ส่วนมากจะเป็นของแบรนด์เนมของวินเทจเนี่ย อันนี้เสื้อผ้าแบรนด์เนม เก้าสิบเก้าบาทจากญี่ปุ่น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  นี่มีทุกยี่ห้อเลย เนี่ยเมื่อกี้เข้าไปดูแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอ ตัวที่ถูกใจเมื่อกี้ไอ้แบรนด์เนมเก้าสิบเก้าบาทข้างในตัวสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่แบบนะแล้วแต่แบบไม่ได้ว่าเก้าสิบเก้าบาททุกตัว บางตัวก็สี่ร้อยก็มีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันเป็นของยี่ห้อแบรนด์เนม แล้วก็สภาพก็ยังดีอยู่ เนี่ยข้างใน ข้างในส่วนมากจะเป็น วินเทจหมดเลยเห็นไหม วินเทจวินเทจวินเทจ เดี๋ยวเราจะเดินให้ให้ย่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินต่อ โอ้ยเหยียบมาฝรั่งมา บ้าจริง มาฝรั่ง วินเทจวินเทจวินเทจ วินเทจหมดเลย ตอนนี้สามทุ่มแล้ว เดี๋ยวอ่าไปหาของกินกันต่อเมื่อกี้ไปเดินดูเสื้อผ้า เดินดูของพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังเดินไม่หมด เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนอาหารย่อยแล้ว <laughs> นี่กำลังเดินหาอยู่ว่าว่าว่าจะกินอะไรดี นี่ซูชิอ๋อนี่ซูชิเป็นไม้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด นี่ไข่
ขอไปจ้าดูก่อนได้เลย
เนี่ย ไข่นกกระทาเสียบไม้ ยังไม่เคยกินเลยนี่ อยากกินสักอันดิ เหมือนซูชิเลยตอนแรกนึกว่าซูชิเมื่อกี้ เดี๋ยวเลือกก่อน นี่ดู เนี่ยนี่อะไรครับไอ้ข้างบนคืออะไรไส้กรอก พี่อันนี้อะไรอันนี้ ไอ้ไอ้ข้างบนคืออะไร ชีส อันนี้อันนึงนะ เดี๋ยวเราลองกินอันนี้ดู ไม่เคยกิน ปกติเรากินแต่เป็นเป็นไอเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีราดไอ้นี่ข้างบน ฮะ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ มา หยิบเลยนะ เออ อืม เอออร่อยอยู่พอมันมีซอสอันเนี้ย อืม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  หมดแล้ว พี่บาย อ่ะเจอถังขยะแล้วเดี๋ยวไปทิ้งขยะก่อน ทิ้งขยะให้ลงถัง จุ๊บ ไปกินน้ำลำไยกัน สี่สิบบาท นี่ มาจ่ายเงินสดดีกว่า พันค้างแอปธนาคาร นี่ ก็มีไม้จิ้มไม้ด้วยนะ
แองจิ้ม
นี่
จิ้ม
ขอบคุณครับพี่ นี่ ก็จิ้มอันนี้ได้ด้วย อืม หวาน น้ำลำไยขายดี เขาซื้อกันเยอะน้ำลำไย มันมีแต่ของเหมือนเหมือนกัน ของเหมือนเหมือนของซ้ำๆกัน เดินทั่วหมดแล้วตอนนี้ นี่เจอน้ำลำไยอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็น้ำลำไย นี่คืออะไร โตเกียวเนย ไมโลดมโรงเรียน นี่มาล่า นี่น้ำมะพร้าว นี่ นี่ไก่ทอดซีรีส์เกาหลี มีหลายรสเลย น้ำมะพร้าวอันนี้น้ำมะพร้าวปั่นนมสด เดี๋ยวเดินวนกลับไปที่รูแรก นี่ นี่เดินมาแล้วเดินมาที่รูแรก อ๋ออันนี้มันบดมันบด นี่ไอติมหลายสี <laughs> นี่ เฮ้ควันกระโมงเลยความเย็น นี่เมื่อกี้เรากินไปแล้วนี่เมื่อกี้เรากินไปแล้ว นี่โหขบับชีส
ไหนร้าน
นี่บัฟเฟิล บัฟเฟิลร้านนี้มีโอ้มีหน้าหน้าหน้าไอ้นี่หน้าครีม เออไม่มีอะไรเลย อะไรขนมมันทิพย์ เนี่ยนี่ไม้อันกี่บาทอะครับ อันนี้ มันรสมันมีรสอะไรอ่ะพี่
เนี่ยมันม่วงมันสำปะหลัง
มันม่วงมันขาวมันสำปะหลังเหลือง เอาไอ้สีเหลืองเนี่ยไม้หนึ่งครับพี่
เหลือง
มันสำปะหลังเหลือง เดี๋ยวลองกินดู อ๋อมันต้องจิ้มด้วยเหรอพี่
แล้วแต่
อ๋อโอเคขอบคุณครับ นี่นี่นี่ พี่แกแถมให้ฟรี ยังไม่เคยกินอันนี้ เราลองกันเลยลองกันเลย นี่ จิ้มด้วย อืม อืมอร่อยอร่อย ร้อน น้ำอันนี้เหมือนกล้วยที่เขาไอ้นี่เลย เหมือนกล้วยที่ว่าเขาทำแบนๆอ่ะ เอออร่อยมากเลย อืม พอ จิ้ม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  หวานอร่อยมากเลย
อืมเดี๋ยวหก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  เป็นมะพร้าวค่ะมะพร้าว น้ำไม่นี่
นี่มีมะพร้าวอ่อนด้วยพี่แกใส่ไว้ในนี้ อืม
โห
อร่อย นี่เลย ร้านนี้นะ นี่
อ่ะใช่
มีสามรสให้เลือก มาได้ยี่สิบ ลองมากินดูได้ เอออร่อยอร่อย เดินออกมาแล้วเดินออกมาข้างหน้าแล้วสรุปไม่มีอะไรน่า น่ากินแล้วเนี่ย จะกลับบ้านแล้ว ข้างหน้าตรงนี้หน้าทางไอ้หน้าทางออกตรงเนี้ยที่ป้ายเนี่ยมันมีไอติมที่เรากินวันก่อนไอติมที่ว่าเป็นกลวยๆอ่ะ แต่วันนี้เราจะไม่กิน นี่น้ำจรวดโบราณ ก็ ประมาณนี้วันนี้ ก็มากินอาหารกินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยว ไป แถวไหนไปตลาดที่ไหนกันอีกเดี๋ยวเราถ่าย ให้ดูกันอีกนะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะ อ่า มีอะไรก็คอมเมนต์ลงมาเลยใต้คลิป บ๊ายบาย